สวัสดีค่ะทุกคนหนูชื่อขวัญนะคะ
เจนค่ะ
อ่อนค่ะ
พวกเรานะคะเป็นตัวแทนของอบต.ท่านัดนะคะ วันนี้พวกเราจะมาทำให้ทุกคนนะคะ เข้าใจเกี่ยวกับการแยกขยะมากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้นะคะ เป็นเนื้อหาที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ และมีประโยชน์ในชีวิตประจำวันมากเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ
ในทุกวันนี้นะคะ ที่เราเดินผ่านถังขยะที่เรารู้จักกันในนามของถังขยะเทศบาลนะคะ มันมีหลากหลายสีมากเลยค่ะ ซึ่งในบางคนนะคะก็ไม่สามารถแยกสีได้นะคะ บางคนยังสับสนว่าสีไหนเป็นประเภทของขยะประเภทไหนนะคะ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้นะคะ เราจะมาบอกให้ทุกคนนะคะ ทราบข้อมูลและเข้าใจเกี่ยวกับประเภทขยะมากยิ่งขึ้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งในการที่เราต้องคัดแยกขยะเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อทุกคนบนโลกใบนี้มากเลย ซึ่งจะมีประโยชน์แบบไหนนะคะ เดี๋ยวไปฟังกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับประโยชน์ของการคัดแยกขยะเนี่ยถือเป็นหัวใจหลักนะคะ ในการลดปริมาณขยะเลย เพราะว่าการคัดแยกขยะนะคะทำให้ขยะถูกส่งต่อไปในกระบวนการที่ถูกต้องได้ง่ายขึ้นนะคะ เช่น การนำไปเผานำไปรีไซเคิลหรือว่านำไปย่อยสลายนั่นเอง แต่ว่าถ้าหากเราไม่คัดแยกขยะเนี่ยก็จะทำให้ขยะนะคะ แยกออกจากกันได้ยากนะคะ ซึ่งจะกลายเป็นกองขยะขนาดใหญ่เลย ซึ่งจะส่งผลต่อการเกิดมลพิษนะคะ ต่อสิ่งแวดล้อมได้นะคะ ซึ่งการคัดแยกขยะที่ทำได้ง่าย ๆนะคะ เราจะต้องเริ่มต้นรู้จักการแยกประเภทของขยะนั่นเองนะคะ ซึ่งประเภทของขยะมีอะไรบ้างนะคะ เราจะส่งต่อให้กับเจนจีราเลยค่ะ
ผลกระทบของการไม่คัดแยกขยะนะคะ ผลกระทบนะคะ จะส่งผลกระทบในวงกว้างนะคะ เป็นผลกระทบต่อดินน้ำอากาศสุขภาพของคนในพื้นที่นั้นนะคะ และมีผลต่อสิ่งแวดล้อมระดับโลก ทั้งภาวะโลกร้อนสัตว์พืชทยอยสูญพันธุ์นะคะ ซึ่งประเภทของขยะนะคะ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 ประเภทค่ะ ประเภทแรกนะคะ จะเป็นขยะอินทรีย์ ขยะอินทรีย์นะคะ จะเป็นพวกขยะมูลฝอยที่ย่อยสลายได้ค่ะ เศษอาหาร เศษเนื้อสัตว์ เศษผลไม้หญ้า แล้วก็กิ่งไม้นะคะ ซึ่งขยะอินทรีย์นะคะ ถังขยะจะเป็นสีเขียวค่ะ การคัดแยกของขยะอินทรีย์นะคะ ที่ทำให้มันย่อยสลายได้อะค่ะ ปริมาณของขยะอินทรีย์นะคะ มีประมาณ 64% ของขยะทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งเราสามารถทำได้เองนะคะ ในการย่อยสลายของขยะอินทรีย์ค่ะ มีทั้งหมด 3 ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะเป็นเตรียมถังค่ะ ถังนะคะ จะเป็นภาชนะทรงสูง เจาะรูระบายน้ำทั่วเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ใช้ถุงพลาสติกอะค่ะ เจาะรู แล้วใส่ลงไปในถัง แล้วนำถังนะคะ ไปฝังดิน ปากภาชนะนะคะ โผล่ขึ้นมาจากดินเล็กน้อยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใส่เศษอาหารผักผลไม้สลับกับชั้นดินนะคะ หรือปุ๋ยคอกในสัดส่วนที่เท่าๆกัน ขั้นตอนต่อไปก็คือเมื่อใส่ขยะอินทรีย์สลับกับดินเสร็จแล้วนะคะ หรือปุ๋ยคอกให้ปิดฝาถังค่ะรดน้ำทุก 7 วัน เพื่อเป็นการระบายความร้อนนะคะ เมื่อครบ 1 เดือนแล้วค่ะ เราจะได้ปุ๋ยหมักสีดำ สามารถนำไปผสมดินเพื่อปลูกผักหรือใส่ในต้นไม้ได้ค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นประเภทขยะรีไซเคิลนะคะ ขยะรีไซเคิลนะคะ เป็นขยะที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ ได้โดยการนำไปแปรรูปด้วยวิธีต่างๆนะคะ และนำกลับมาใช้ใหม่ค่ะ ก็จะเป็นพวกกระดาษพลาสติก แก้วโลหะกระป๋องนะคะ ก็สีของถังขยะรีไซเคิลนะคะ จะเป็นสีน้ำเงินค่ะ วิธีการคัดแยกขยะรีไซเคิลในชีวิตประจำวันนะคะ เราก็จะคัดแยกดังนี้นะคะ ก็จะมีเป็นแก้วค่ะ แก้วนะคะ แบ่งเป็น2ประเภทนะคะ ก็คือเป็นแก้วดีค่ะ ก็คือเป็นแก้วที่ไม่มีรอยแตกร้าวอะไรนะคะ เราก็จะนำแก้วนั้นนะคะไปเข้าโรงงาน แล้วก็ล้าง แล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่นะคะ เรียกกันว่า reuse ค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ จะเป็นแก้วแตกค่ะ เป็นขวดแก้วที่แตกหักบิ่นนะคะ จะถูกนำมาแยกสีค่ะ และนำเข้าเครื่องบดเพื่อหลอมใหม่ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นพวกกระดาษค่ะ กระดาษนะคะ ก็จะเป็นวัสดุที่ใช้พลังงานกว่า1ใน5ของโลกนะคะ ในการผลิตจากพลังงานที่ใช้ทั้งหมดนะคะ แต่ปัจจุบันนะคะมีเพียงแค่ 60% ค่ะ เท่านั้นนะคะที่มีการคัดแยกค่ะ และนำมารีไซเคิลค่ะ ผลิตภัณฑ์กระดาษนะคะ ที่ร้านรับซื้อของเก่ารับซื้อนะคะ ก็จะมี7ประเภทค่ะ ก็คือกระดาษถ่ายเอกสาร กระดาษน้ำตาลนะคะ หรือกระดาษลังค่ะ กระดาษบิลเอกสาร กระดาษหนังสือพิมพ์ กระดาษสมุด กระดาษหนังสือค่ะ แล้วก็กระดาษสีค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นส่วนของพลาสติกค่ะ พลาสติกนะคะ ก็จะแบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ๆนะคะ ก็คือพลาสติกคงรูปถาวรค่ะ คือพลาสติกที่ผ่านกระบวนการขึ้นรูปแบบแข็งตัวนะคะ ไม่สามารถหลอมกลับมาได้ค่ะ เช่นแก้วน้ำหรือจานชามค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นพลาสติกที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ ก็คือทางที่ดีนะคะ เราควรแยกพลาสติกตามประเภทของพลาสติก7ประเภทนะคะ สามารถดูได้ที่สัญลักษณ์ของบรรจุภัณฑ์เลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นโลหะนะคะ โลหะก็จะมีทั้งเหล็กหล่อ เหล็กรูปพรรณ เฟืองน็อต แล้วก็ตะปู ตะแกรง ท่อไอเสีย ปั๊มน้ำ เพลาท้ายรถ เหล็กสังกะสี กระป๋องอลูมิเนียมนะคะ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับประเภทที่3นะคะเป็นประเภทของขยะอันตรายเป็นขยะที่มีการปนเปื้อนของสารอันตรายค่ะวัตถุมีพิษวัตถุกัดกร่อนวัตถุติดเชื้อหรือว่าวัตถุไวไฟนะคะเช่นถ่านไฟฉายค่ะแบตเตอรี่หลอดไฟหรือว่ากระป๋องสเปรย์นะคะหากเราทิ้งรวมกับขยะทั่วไปเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมากนะคะให้เรานะคะแยกขยะออกจาก ขยะประเภทนี้นะคะแยกออกจากประเภทอื่นๆเลยอย่างชัดเจนอย่างเช่นแบบว่าใส่ถุงหรือว่าใส่กล่องนะคะแล้วค่อยนำไปทิ้งหรือว่าจะเรียกใช้บริการการเก็บขยะแทนนะคะซึ่งขยะประเภทอันตรายเนี่ยก็จะเป็นสีแดงนั่นเองค่ะสำหรับประเภทสุดท้ายแล้วนะคะประเภทก็คือขยะทั่วไปนั่นเองค่ะขยะทั่วไปเป็นขยะที่ไม่เข้าพวกกับกลุ่มขยะ3ประเภทแรกเลยนะคะเป็นขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่หรือว่าอาจจะเป็นขยะที่ไม่คุ้มค่าในการนำมาแปรรูปนะคะเช่นถุงอาหารที่เปื้อนแกงนะคะเศษผ้าซองขนมเซรามิกหรือว่าที่กระเบื้องแตกนะคะให้เราเนี่ยแยกออกจากประเภทอื่นๆนะคะเพื่อที่จะนำไปทำพลังงานความร้อนที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้ค่ะซึ่งขยะทั่วไปนะคะก็จะเป็นสีเหลืองนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน เนื้อหาในวันนี้มีประโยชน์มากๆเลยใช่ไหมคะ
เนื้อหาดีมากเลยค่ะมอนทางพวกเรานะคะ ก็อยากให้ทุกคนรณรงค์กันในการเลือกการคัดแยกขยะให้มากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ วันนี้นะคะ รายการของเราก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ